แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
สนับสนุนโดยเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ได้ไม่เหมือนกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เมนูจี
เมืองไทยชอบกินรสชาติจัดจ้าน เราจึงตามหาเมนูแซ่บถูกปาก จี๊ดถูกใจจนต้องร้องซี๊ด
สดจี๊ด
อร่อยแซ่บกินสดแค่เห็นก็จี๊ด
ไทย
โดย 4 พิธีกร เจ้าของรายการโทรทัศน์และผู้สร้างแรงบันดาลใจด้านธุรกิจของไทย ก้องอัครรัตน์นิติพล แม่ค้าข้าวแกงขวัญใจมหาชน เจ๊ตงหมูทอด100 ล้าน ตลกคิ้วทองหล่อหาอารมณ์ดี บอลเชิญยิ้ม นางร้ายหน้าสวยนิสัยน่ารัก แก้มบุ๋มปริยดาสิทธาชัยแซ่บสดจี๊ดตามหาของดีสุดแซ่บแห่งภาคตะวันออกลุ่มแม่น้ำจังหวัดปราจีนบุรี กินจี๊ดหนึ่งเดียวกับบินบุรีเท่านั้น เมนูยำผักกระเฉดชะลูดน้ำ เมนูสุดซี้ดกับผักพื้นบ้านของดีจังหวัดปราจีนบุรี รสชาติหวาน กรอบอร่อยแซ่บด้วยเครื่องสุดอลัง หมูหมึกกุ้ง จัดจ้านเคี้ยวมันเพลิน เข้ากันดีดี แซ่บโคตรพริก ตำนานพริกตำมือ 50 ปี เมนูปลานิลราดพริก ปลานิลเขื่อนธรรมชาติ 100% จากอุทยานแห่งชาติทับลาน ตัวเบอร์เรอเทอร์เนื้อแน่น นุ่ม หวานสดสด สูตรคุณยายจำปี รสเด็ดแห่งเมืองปราจีนบุรี แซ่บคลุกเกลือ เจ้าแรกแห่งปราจีนบุรี เมนูปลาช่อนเผาเกลือ ปลาช่อนเป็นๆ สดๆ เลี้ยงธรรมชาติจากลุ่มแม่น้ำปราจีนบุรี ทาเกลือย่างไฟจานต่อจาน เสิร์ฟฟินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด 3 ความแซ่บด้วยกัน น้ำพริกเผา น้ำพริกแมงดา และน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บถึงใจ ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลบัตรส่วนลดจากร้านป้าจำปี ติดตามกติกาได้ที่ Facebook Fanpage แซ่บสดจี๊ด
สวัสดีครับ เที่ยวแต่ละครั้งแต่ละที่ของแต่ละคน ถึงแม้จะมีความสนใจความชื่นชอบที่แตกต่างกัน ก็เก๋ไก๋ได้ไม่เหมือนกันครับ วันนี้ครับเที่ยวกันแบบแซ่บสดจี๊ดตามหาเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยครับ เมืองเก่าแก่ทวาราวดีที่นี่ครับ จังหวัดปราจีนบุรี วิถีชีวิตชุมชนของที่นี่เกิดขึ้นริมแม่น้ำครับ จะเห็นว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ทำการเกษตร และ3เมนูแซ่บในวันนี้ก็ได้วัตถุดิบชั้นดีจากชาวบ้านทั้งนั้นครับ มีทั้งผักที่เป็นของดีเมืองปราจีน และปลาแม่น้ำรับรองว่าแซ่บสดจี๊ดแน่นอนครับ สายกินห้ามพลาด เที่ยวแบบไหนก็ได้ เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร เข้าไปติดตามชมได้ที่ www เก๋ไก๋ไม่เหมือนกัน .com ครับ
แซ่บสดจี๊ดตามหาความซีดวัตถุดิบของดีอำเภอกบินบุรี ผักกระเฉดชะลูดน้ำ ผักพื้นบ้านที่เกิดจากการเลียนแบบธรรมชาติโดยบังเอิญของชาวบ้านริมแควหนุมานอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ครั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแปลงปลูกผักกระเฉดจมเสียหายอยู่ในน้ำเป็นเวลานานๆเข้า จนปลอกสีขาวที่ติดกับลำต้นของผักกระเฉดหรือที่เราเรียกว่านมเปื่อยหลุดออกยอดผักกระเฉดบางส่วนชะลูดน้ำโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำชาวบ้านจึงลองนำมาทำอาหารแล้วค้นพบรสชาติความมันอร่อยไม่เหมือนใคร สัมผัสกรอบไม่เหนียวแตกต่างจากผักกระเฉดแบบเดิมๆเกิดเป็นเมนูที่เพิ่มดีกรีความอร่อยคูณ 3 ด้วยกุ้งทะเลสดเด้งปลาหมึกกรอบนุบหนับและหมูบดสุดนุ่มยำซีดสาดด้วยพริกขี้หนูสดน้ำพริกเผาพริกแห้งมะนาวผสมผสานรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูพื้นบ้านรสชาติจัดจ้านเคี้ยวมันกรอบกรอบที่หาทานได้ในอำเภอกบินบุรีเท่านั้นนะคะกับเมนูยำผักกระเฉดชะลูดน้ำตามไปซีดให้จี๊ดจ๊าดที่ร้านบ้านเนินน้ำกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมครับและเจ๊จงในรายการแซ่บสดจี๊ด
เมนูซีแซ่บจี๊ดทั่วไทยเลยจ้า
โอ้
วันนี้จะพาเจ๊มาตามหาเมนู
ต้องห้ามพลาด เพราะว่าสปอนเซอร์เราเป็นทททไงครับ
ที่ อ๋อที่ไหนเอ่ย
ที่นี่ครับนั่งรถมาแค่200กว่ากิโลเท่านั้นครับ
โอ้
มาที่แห่งนี้ครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
มาหาอะไรคะ
มาหาผักครับผักที่หาที่ไหนทานไม่ได้แล้วนอกจากที่นี่ครับมันคือผักกระเฉด
ตลาดคลองเตยเยอะมาก
แต่ที่นี่ไม่ใช่ผักกระเฉดธรรมดาครับ
คือ
เขาชื่อว่าผักกระเฉดชะลูดน้ำครับแซ่บสดจี๊ดแน่นอนเราไปตามหาผักกระเฉดชะลูดน้ำกันเลยพี่ดองสวัสดีครับ
จะรูดน้ำ
สวัสดีครับ
นี
สวัสดีค่ะสวัสดี
่
สวัสดีครับ
ค่ะ
เจ๊จงครับนี่พี่ดองครับผู้จัดการแห่งร้านบ้านเนินน้ำ
ครับยินดีต้อนรับครับ ครับผม
หนึ่ง
วันนี้อยากได้เมนูอะไรจะเข้าขอกันตรงๆเลยเจ๊
เนี่ยค่ะที่อยู่ข้างหน้าเลยค่ะเนี่ยคือมองแล้วเหมือนผักบุ้งมากเลยค่ะมันคือ
จริงๆแล้วมันคือผักกระเฉดชะลูดน้ำครับ
ไปบอกเจเข้ามาบอกว่ามีที่นี่ที่เดียว
เจ๊ไม่อยากเชื่อไง
คิดค้นโดยที่นี่จริงหรือเปล่าต้นกำเนิดมันเป็นยังไงครับ
มันเป็นเกิดความบังเอิญของธรรมชาติปี 2526
โอ
เกิด
้
น้ำท่วมใหญ่ที่กบิน
ค่ะ
แล้วชาวบ้านที่ปลูกผักกระเฉดธรรมดาขายเนี่ยครับน้ำท่วมหมดเลยครับ
ครับ
แล้วผักกระเฉดมันก็เหมือนเอาตัวรอดมันก็
ก็ดิ้นหนีน้ำ
ใช่มันยืดขึ้นมาเหลือแต่ใบนิดเดียวแค่นี้ครับ
ค่ะค่ะ
ชาวบ้านก็เลย
ค่ะค่ะ
คิดค้นหาวิธีที่จะเลียนแบบธรรมชาติว่า
ที่ อ๋อให้ได้มีกันมีกินกันตลอดทั้งปี
ใช่ใช่ครับ
เหมือนเปล่า
เจ๊กำลังคิดว่าที่มันกรอบเพราะว่ามันแช่อยู่ในน้ำ
แล้วก็บอลแหลกและขันทศกรด้วย
ไม่เกี่ยวค่ะเราทานจริงๆเราทานได้ถึงประมาณไหนคะ เราจะใช้ถึงตรงไหน
เราจะไม่ใช้มีดหั่นก็ต้องค่อยๆเด็ดครับพอถึงข้อครับที่ร้านเราจะต้องเอาออกเลยความเหนียวยังพอมีอยู่ในส่วนที่เป็นข้อเราก็จะเด็ดออกหมดเลย
รายการเราแซ่บสดจี๊ดเอามาทำอะไรกันดี
ยำเหรอคะ
วันนี้จะแนะนำเป็นเมนู
พี่กินเป็นกูริโกะเลย
ยำผักกระเฉดชะลูดน้ำครับ
โอ้สวัสดีครับเชฟครับโอ
สวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เชฟเซียนเดี๋ยวเราจะยำผักกระเฉดชะลูดน้ำกัน
เชฟเราจะมือสั่นนิดๆนะคะประหม่าที่มีคนสวยยืนข้างๆอะคะ
<laughs> บางทีมันมีเส้นบางๆเลยนะครับสวยกันน่ากลัวเนี่ย <laughs> และนี่คือยำผักกระเฉดชะลูดน้ำ
ยำผักกระเฉดชะลูดน้ำผักกระเฉดชะลูดน้ำผักพื้นบ้านของดีกบินบุรีเขียวสดหวานกรอบคลุกเคล้าด้วยกุ้งทะเลปลาหมึกและหมูบดเพื่อเพิ่มรสสัมผัสให้อร่อยสุดๆยิ่งขึ้นใส่ความซีดซาดด้วยน้ำยำรสแซ่บค้นความเผ็ดทั้งพริกขี้หนูสดพริกแห้งคั่วและน้ำพริกเผาตามด้วยมะนาวสดสุดจี๊ดจ๊าดรสชาติจัดจ้านเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอร่อยแซ่บอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ
ยำผักกระเฉดชะลูดน้ำ
ต้องชิมแล้วค่ะว่ามันจะกรอบจริงไหมคะ
ได้ยินเสียงแบบ กรอบ
กรุบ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 เลยใช่ไหมคะ
กรอบกรุบ แล้วก็มันมากเลยฮะ
อืม
ปกติผมเป็นคนไม่ชอบทานผักนะไม่ชอบทานผักกระเฉดแต่เนี้ย
อืม แต่อันนี้โอเคเลยนะคะกลิ่นไม่ฉุนมากด้วย
กลิ่นหอมแต่รู้ว่าเป็นผักกระเฉดแต่ว่าผักกระเฉดแบบว่าแต่มันดูเบา
ใช่ อ่า
เครื่องยำเขาเป็นไงเจ๊
อืม
บอกว่ารสชาติยำมันไงแซ่บจี๊ดไหม
จี๊ดนะจี๊ดค่ะ
ผักว่าอร่อยแล้ว
เป็นไงคะ
พออยู่กับเครื่องยำที่เป็นหมูสับอะและน้ำยำเนี่ยโอ้โหอร่อยจริงๆ
ไหนลอง
นี่ครับเจ๊
โอ
เมนูเสริม้ของบ้านเนินน้ำมันคือเป็ดร่อนนี่ครับ
เป็ด ร้อน และอันนี้อะคะอะไรคะ
อันนี้ปลาทับทิมน้ำตก
อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
ครับ นี่เป็ดกินเป็นขา
เป็นไงคะ
กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
หนังกรอบ เนื้อเนียนละเอียด หอมเป็ด ต้องขอบอกเลยครับว่าแซ่บ
สด
สด
จี๊ด
จี๊ด
อยากทานอาหารอร่อยสดสะอาดเชิญที่ร้านบ้านเนินน้ำกบินทร์บุรีครับ
คุณผู้ชมสามารถตามไปซีดของดีกบินบุรีได้ โดยใช้ถนนทางหลวงหมายเลข 304 วิ่งจากกรุงเทพฉะเชิงเทราถึงตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี วิ่งข้ามคลองไผ่เบี่ยงซ้าย กลับรถใต้สะพานข้ามทางรถไฟ ขับตรงไปประมาณ 1 กิโลเมตร ร้านบ้านเนินน้ำตั้งอยู่ทางด้านซ้ายมือ ช่วงหน้าตามไปแซ่บร้านตำนาน 50 ปี เมืองปราจีนบุรี กินปลาเขื่อนทับลาน กับเมนูปลานิลราดพริก อดใจรอสักครู่นะคะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
ตามมาแซ่บกันต่อกับเมนูโคตรพริกของร้านเจ้าดังเมืองปราจีนบุรี ที่นำเอาของดีสองความอร่อยมาปรุงแซ่บปลานิลสุดอร่อยจากแหล่งธรรมชาติ 100% เนื้อเยอะสัมผัสแน่น รสชาติหวานสดสด เพราะเป็นปลานิลที่เติบโตอยู่ในเขื่อนอุทยานแห่งชาติทับลาน ต้นน้ำสะอาด ไร้ดินโคลน เต็มไปด้วยแร่ธาตุธรรมชาติ ปลานิลเขื่อนนี้จึงกินแต่อาหารที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ก่อนจะจับมาทรงเครื่องด้วยพริกแกงสูตรเด็ดของคุณยายจำปี ที่กระซิบมาว่าใช้พริกยอดสนพันธุ์ท้องถิ่นของไทยเรานี่เองค่ะ ที่เด็ดสูตรลับความเผ็ดระดับชาติไม่น้อยหน้าใคร เอามาตำเองกับมือ ใส่สารพัดเครื่องหนักถึงใจ ก็จะได้พริกแกงสีส้มแดงชวนน่ากิน กลิ่นหอม และที่สำคัญเผ็ดร้อนอร่อยแซ่บจัดจ้านเกิดเป็นเมนูปลานิลราดพริกของร้านป้าจำปีค่ะ
กินผักมาแล้วครับเจ๊จงครับ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี
ครับผม
มันต้องกิน
เพื่อสุขภาพใช่ไหมคะแต่กี้นี้
เพื่อสุขภาพ มันต้องมีอะไรของดีของเด็ดนะฮะแซ่บสดจี๊ดที่ปราจีนบุรี
ค่ะ อันนี้เลยค่ะปลาค่ะ
ปลา
ใช่
อ๋อเพราะที่นี่เป็นเมืองแม่น้ำ
ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณก้องมาแล้วจะมากินเลยอ่ะเราต้องมาวัดดวงกันดูเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้ชาวบ้านจะจับมาให้เราได้หรือไม่ได้ด้วย
ฟังแล้วมันหายากมากเลยแซลมอนปลาเท้า
No no no
ปลา
ปลานิลค่ะ
โอ้เจ๊จงครับเรานั่งรถมาเกือบ4
ครับผม
ชั่วโมงเนี่ยเพื่อมากินปลานิลนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปลานิลที่นี่เจ๋งกว่ายังไงฮะ
เพราะว่าที่นี่นะคะจะมีเขื่อนทับลานปลาอันนี้เราจะได้มาจากตรงนี้เลย
ฮะ
ปลาธรรมชาติใช่ไหมคะเนื้อมันก็เลยจะแน่นกว่าแล้วไม่มีกลิ่นโคลนด้วยค่ะ
กล้ามเนื้อ แซ่บไหม
แซ่บค่ะ
สดไหม
สดแน่นอนค่ะ
จี๊ดใช่ไหม
สุดยอดอยู่แล้วไปค่ะ
ไปเลยสวัสดีครับ
ใช่ไหมคะคุณยายจำปีป่ะคะ
โอ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
้
เป็นรุ่นที่3 แล้วเป็นชื่อเจ้าของร้าน
เป็นชื่อเจ้าของร้าน
คุณส้มค่ะอันนี้คือเจ้าของร้านรุ่นที่
ค่ะ 3ค่ะ
3แล้วค่ะคุณก้อง
โอ้แสดงว่าเปิดมานานแล้วนะฮะ
เปิดมานานค่ะ 40 จะ 50 ปีแล้วค่ะ
40 กว่าปีเจ๊จงบอกว่ามาที่นี่ต้องกินของผัดของเผ็ดของแซ่บอันนี้จริง
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับ
จริงค่ะ เพราะว่าที่นี่จะพริกแกงทำเองจะเป็นสูตรของคุณยายเลยค่ะ
อ๋อ
เจ๊คุยให้คุณก้องฟังคือปลา
ค่ะ
มันเด็ดยังไงอะคะปลาที่นี่
ปลาที่นี่จะเป็นปลาเขื่อนนะคะเขื่อนอุทยานของทับลานนะคะปลาเขื่อนปลาธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีตามฤดูกาล
ครับ มีในฤดูไหนบ้างฤดูไหนไม่มีครับ
ก็จะมีฤดูก็จะเป็นตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนถึงหน้าฝนถ้า ฤดูหนาวนี่ก็จะเป็นฤดูปลาวางไข่
อ๋อ
เราก็จะไม่มีทานกัน
ใช่ค่ะส่วนมากก็จะไม่จับเพราะว่าจะปล่อยให้มัน
อ๋อ
เหมือน
ครับโตขึ้นมา
ใช่
สูตรเด็ดของนี่เนี่ย
สูตรเด็ดที่นี่เลยที่พริกแกงที่นี่จะเผ็ดจะเป็นพริกยอดสน
พริกยอดสน
ใช่มันจะเผ็ดเนาะมันใช่ใช่มันจะเผ็ดแล้วมันจะหอมแล้วสีมันจะแดงวัตถุดิบก็คือต้องดีต้องดีทุกอย่าง
เผ็ดกว่าใช่ไหมมันจะเน้นเผ็ด ว่าเขาทำมากี่วันแล้ว เจ๊อยากเห็นแล้วแล้วก็อยากจะชิมแล้วว่ามันสดจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าค่ะ
งั้นขอไปดูถึงในครัวเลยนะ
เชิญเลย
ครับ
จ้า
ค่ะ
นี่ปลาเขื่อนที่บอกใช่ไหมคุณส้ม
ค่ะ
เดี๋ยว
งี้กี่โลอ่ะอย่างงี้กี่โลอ่ะ
เดี๋ยวนี้ประมาณโลสองค่ะ
ได้ยินว่ามี <laughs> เคยมีถึง3 โล 4 โลด้วย
มีค่ะเราก็เอาไปทอด15 นาทีค่ะ
นี่ระหว่างรอปลานิลทอดเรามาดูพริกแกงหน่อยครับเจ๊
เราใส่อะไรบ้าง
มีข่านะคะมีตะไคร้ค่ะพริกยอดสนแล้วก็เราจะใช้พริกเม็ดใหญ่มาเพื่อ
สวยนี่ถือว่า
ลดความเผ็ด
เป็นไงบ้างเจ๊
โคตรเผ็ดอ่ะ นี่ปลานิลราดพริกค่ะ
ปลานิลราดพริก ปลานิลเขื่อนธรรมชาติจากอุทยานแห่งชาติทับลาน ตัวใหญ่สุดๆ ทอดสุกจนมีสีเหลืองทอง สัมผัสเนื้อกรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยพริกแกงสุดเผ็ดสูตรคุณป้าจำปี เคี่ยวความอร่อยจนมีกลิ่นหอมเย้ายวน แกล้มด้วยมะเขือเทศและหอมหัวใหญ่ ได้รสชาติจัดจ้าน เผ็ดร้อนแรง อร่อยสดสุดฟินแห่งปราจีนบุรีค่ะ
เจ๊ลองเลยนะคะ
ฮะ อืม
เนื้อแบบว่า แน่นๆด้วยนะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่านุ่มแล้วมันไม่แน่นนะคะ
นุ่มด้วยแน่นด้วยมันแบบมันเนียนนะแบบเนียนขาเนี่ยขาวขาวและพริกแกงอ่ะพริกแกงสูตรที่คั่วมาแล้วบอกว่าต้นตำรับ50 ปี
อร่อยมาก คือพริกแกงเขาอ่ะมันส่วนหนึ่งมันปลาก็สดพริกแกงก็สดใช่ไหมคะเพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้ทำแล้วค้างเอาไว้แล้วมันก็เลยเป็นส่วนองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่ทำให้ เมนูจานนี้อร่อยขึ้นมา
ครับ มาแล้ว
นี่ ไข่เจียวซาลาเปาค่ะ
ไข่เจียวซาลาเปา
ค่ะแล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่า
อืม
อร่อย
ป่าหมูป่าผมตักให้ผมตักให้
ไม่เหนียวเท่าไหร่อร่อยพริกแกงนี่รู้อยู่แล้วมันมาจากปลาเนี่ยว่าใหม่ขนาดไหนอันนี้ก็ไม่ต่างกันเลยค่ะ
ครับ
อร่อยมาก
แซ่บสดจี๊ด
ถ้าต้องการทานอาหารอร่อย รสชาติจัดจ้านปลาแม่น้ำสดๆเชิญที่ร้านป้าจำปีนะคะ
การเดินทางจากสี่แยกกบินบุรีหรือสี่แยกสามทหาร วิ่งไปตามถนนทางหลวงสาย 304 ช่วงกบินบุรีนครราชสีมา มุ่งหน้าวังน้ำเขียว ร้านป้าจำปีจะอยู่ริมถนน 304 ทางขวามือ ระหว่างกิโลเมตรที่ 192 ถึง 193 ช่วงที่กำลังเริ่มไต่ขึ้นเขาก่อนถึงอุทยานแห่งชาติทับลาน ช่วงหน้าปิดท้ายความแซ่บด้วยเมนูที่วัตถุดิบต้องเป็นๆก่อนปรุงเท่านั้นปลาช่อนเผาเกลือ ห้ามพลาดนะคะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
ปิดท้ายความแซ่บด้วยเมนูซอสสดจากปลาช่อน และน้ำจิ้มรสแซ่บของร้านดังที่เจ้าของการันตีว่าเป็นเจ้าแรกแห่งจังหวัดปราจีนบุรี จับเอาปลาช่อนเลี้ยงตามธรรมชาติรสเลิศหวานสดไร้กลิ่นคาว จับเป็นๆดิ้นดิ้นขึ้นมาจากแม่น้ำปราจีนบุรี แม่น้ำแห่งนี้มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาสันกำแพง และเทือกเขาจันทบุรี ไหลมาบรรจบกันทำให้แม่น้ำสายนี้ อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ที่ไหลเวียนทับถมกันกลายเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของปลาช่อนนั่นเองค่ะ ก่อนชาวบ้านที่เลี้ยงจะจับขึ้นมาเป็นๆส่งตรงนำมาเพิ่มรสชาติความอร่อย ด้วยเกลือสมุทรชั้นดี สีขาวนวลเม็ดละเอียด รสชาติเค็มละมุนลิ้น กินแซ่บคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด 3รส3สไตล์ น้ำพริกเผา น้ำพริกแมงดา และน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บที่เปิดเผยสูตรลับเน้นเครื่องไม่อั้นโขลกละเอียดจนได้รสจัดจ้าน แซ่บซี้ดซาดสุดรสเสิร์ฟคู่กับปลาช่อนเผาเกลือ เมนูแซ่บ signature ของร้านริมบ้านชานเมืองค่ะ
เจ๊จงครับ คุณผู้ชมครับ
ครับผม
ปิดท้ายปราจีนบุรีกับเมนูสุดแซ่บครับ มีปลาช่อน
ค่ะ
ธรรมชาติเนี่ยเป็นพระเอกของเมนูนี้ครับ เป็นปลาช่อนเผาเกลือที่แรกของจังหวัดปราจีนบุรี
อยากเห็นแล้วอ่ะ
อยากเห็นและอยากชิมด้วยไหม
ค่ะ น้ำลายไหลแล้ว
ไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเดียวนี
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัส่ดี
สวัสดีค่
เจ๊จงครั
ครับ
ะ
บนี่แหละครับคุณเดียวเจ้าของร้านริมบ้านชานเมืองคุณเดียวครับผมโม้กับเจ๊จงเอาไว้บอก
ครับ
ค่ะ
ว่าที่แห่งนี้เป็นที่แรกของปราจีนบุรีที่มีปลาช่อนเผาจริงไหมครับ
ใช่ครับผม
ทำไมถึงเลือกเมนูนี้อะคะ
จังหวัดเราเนี่ยอุดมด้วยธรรมชาติสมบูรณ์นะครับเรามีแม่น้ำไหลผ่านปลาแม่น้ำเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญของจังหวัดเรา และปลาช่อนเนี่ยก็เป็นปลาที่มีอยู่เยอะ ก็คือเราหาได้ในพื้นที่
ปลาของที่นี่สีเขียว
เดี๋ยว
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผม
นวลเลย อันนี้เอามาทำอะไรฮะ
เครื่องเคียงครับผมมาเผาทานกับปลา
อ๋อ
คิด ได้ยังไงคะถึงเอาเกลือมาห่อมันห่อเพื่ออะไรอะคะ
ธรรมชาติของเกลือเนี่ยคือดูดความร้อน และการที่พอกตัวเนื้อปลาไว้เนี่ยครับ
ค่ะ
หนังปลาไม่ไหม้
อ๋อ
มันจะทำให้สุกเร็วขึ้น
อ้าวเดี๋ยวขอดูวิธีการทำปลาช่อนของที่นี่นะครับ
ได้ครับผม
ครับผม
แล้วก็เอาไปย่าง
แล้วเราก็เอามาย่างครับ
คุณผู้ชมอย่ากระพริบตาไปเด็ดขาดนะครับมันคือน้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู จี๊ด เมนูจี๊ด เมนูจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
และนี่คือเมนูปลาช่อนย่างเกลือ
ปลาช่อนเผาเกลือ ปลาช่อนสดส่งเป็นจากลุ่มแม่น้ำปราจีนบุรี ปกคลุมไปด้วยสีขาวนวลของเกลือสมุทรชั้นดี ย่างเตาถ่านไฟอ่อนๆ จนรสชาติความเค็มละมุนของเกลือ ซึมซับเข้าเนื้อปลาที่ทั้งแน่น นุ่ม หวาน หอมกลิ่นย่างไฟนิดๆจากเตาถ่าน เพิ่มความรันจวนใจ เสิร์ฟร้อนจานต่อจานพร้อมมะเขือยาวเผา และน้ำจิ้มสูตรเด็ดทั้ง 3 รสชาติ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำพริกเผา และน้ำพริกแมงดา จะกินคู่กับใคร รสชาติก็แซ่บจัดจ้าน ตีคู่สูสีไม่แพ้กันเลยค่ะ
นี่สีขาวเรืองรองเลย
เสร็จแล้ ว น่ากินมากมองจากสีอะท่าทางจะนุ่มน่าดูเลยอะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเจ๊ชิมมั่ง
ดูแล้วเป็นอาหารสุขภาพมากเลยนะเจ๊
รักสุขภาพเลยค่ะอันเนี้ย
ครับ
แล้วก็ต้องมีมะเขือด้วย
เราผมไม่เคยกินมะเขือเลยอ่ะ
อร่อยค่ะอร่อยต้องกินด้วยกัน
นะฮะอ๋อกินแล้วมันจะเข้ากันใช่ไหมครับ
ใช่ อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
เนื้อปลาเขาแบบ นุ่มมากเลย
อันนี้ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะว่าโขลกเองกับมือ
ค่ะ
ปลาร้อนๆนุ่มๆน้ำมะเขือก็หอม
หวาน แล้วเนื้อปลาหวานด้วยนะคะ
หวานแล้วก็ ของเขาเด็ดจริงนะน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบ
อืม
รสชาติมันแบบ ปี๊ดขึ้นมาเลยอ่ะอร่อยเนี่ยต้องขอกินอีกคำเนี่ย
น้ำจิ้มแมงดาเจ๊แบบ สุดยอดมากไม่เผ็ดอะค่ะแล้วมันมีกลิ่นแมงดานิดๆ
ครับ
เราลองชิมอั อันนี้ต้องเด็กเด็กทานได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบผู้ใหญ่ที่โตนิดๆอย่างพวกเราต้องซีฟู้ดนี่เลยค่ะ
ฮะ นี่ครับเมนูแนะนำพิเศษครับเจ๊จงครับ
มีอะไรบ้างเอ่ย
ปลาเค้าต้มยำครับไก่มะนาว
มันเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียว
นึบๆมาค่ะนึบๆ
ไก่นุ่มมีรสชาติแบบเปรี้ยวแบบเหมือนน้ำสลัดอะจี๊ดแบบเข้ากันพอดีเลยแบบ
แล้
ความหอมอะครับ
วเนี่ยค่ะเจ๊แอบเห็นเนี่ยมันคืออะไรอะคะเนี่ย
โมจิหยดน้ำครับเจ๊
หวานหอมอร่อยมาก
ครับแซ่บไหมครับ
แซ่บค่ะ
สดไหมครับ
สดค่ะ
จี๊ดไหมครับ
จี๊ดค่ะ
มาปราจีนกินปลาแม่น้ำนะครับกับพวกเราที่ร้านริมบ้านชานเมืองครับ
จากตัวเมืองอำเภอศรีมหาโพธิ์ถนนปราจีนอนุสรณ์ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนทางหลวงหมายเลข 3078 ขับตรงไปประมาณ 300 เมตร ร้านริมบ้านชานเมือง ตั้งอยู่ทางด้านขวามือติดสะพานแม่น้ำสายบางประกงปราจีนบุรี
สัปดาห์หน้าพาขึ้นเหนือไปแซ่บจี๊ดกันทั่วแดนลำปาง ติดตามความแซ่บสดจี๊ดได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีช่องหมายเลข 24 True4U
เมนูซีด เมนูซีด แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ด